ลูกของคุณแม่จะเริ่มพูดเมื่อไหร่ กี่เดือนถึงจะพูดเป็นคำๆได้ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องของภาษาของลูกนะ บางคนเลี้ยงลูกมานะจะหนึ่งขวบแล้ว ลูกยังไม่ไปพูดเป็นคำๆเลย ยังสื่อสารไม่รู้เรื่อง ถือว่าผิดปกติไหม วันนี้เรามารู้กันเลยนะคะ ว่าลูกของเราจะเริ่มนะคะสื่อสารหรือว่าเป็นภาษาได้เมื่อไหร่ อย่าลืมนะคะว่าในช่วงแรกลูกของเรายังพูดไม่ได้ การสื่อสารของลูกก็คือการร้องไห้นั่นเอง อ่ะ มาฟังกันนะคะ สำหรับเด็กนะคะในสองเดือนแรกนะ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเกิดเนี่ย ลูกของเรานะคะจะทำเสียงอืออืออาอาอาเป็นภาษานะคะที่เขาสื่อสารกับเรา คุณแม่สังเกตเลย ขณะให้นมลูกเป็นยังไงคะ ลูกทำเสียงอืออานะคะพอใจนะคะ มีความสุข อ่ะ อันนี้ก็เป็นการสื่อสารทางด้านภาษาที่ใช้ออกมาแทนคำพูด แต่ถ้าเขาไม่ได้ดังใจอยากได้นั่นอยากได้นี่ เขาก็จะสื่อสารออกมาด้วยการร้องไห้ คราวนี้พอเด็กในช่วงอายุประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนนะคะ ลูกจะเริ่มทำเสียงอ้อแอได้ ไม่เชื่อคุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะ หยอกเขาพูดคุยกับเขาหัวเราะทำหน้าทำตา ลูกก็จะมีการเปล่งเสียงที่อ้อแอออกมานะคะ ก็จะมีเสียงสูงสูงต่ำต่ำ อ่า เลียนแบบเสียงได้นะคะ ไม่เป็นภาษา อันนี้คือเด็กช่วงประมาณสัก ห้าถึงหก เดือน นะ เหมือนจะพูดกับเรา เหมือนจะพูดคำพูดที่เลียนแบบเรานะคะ เสียงสูงเสียงต่ำที่เราสอนน้องไป ลูกก็จะทำเสียงเลียนแบบตามนั่นเอง พอเด็กอายุช่วง เจ็ดถึงแปด เดือนนะคะ ลูกจะออกเสียงเป็นพยางค์เดียวได้ที่สั้นๆนะ เช่นคำว่า จ๊ะ ปะ สังเกตไหมคะว่าทำไมลูกถึงเรียกป๊าหรือปะ ได้ไวกว่าคุณแม่ ทั้งที่คุณแม่เลี้ยงดูตลอดนะ คุณแม่เนี่ยอยู่กับลูกตลอด แต่ลูกดันเรียกปะได้ง่ายกว่า เพราะเป็นคำที่ลูกเรียกได้ง่าย เป็นคำสั้นๆนะ ซึ่งในเด็กประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเนี่ย เขาก็จะพูดได้ง่ายนะ พอเด็กอายุประมาณสัก เก้าถึงสิบ เดือน คราวนี้จะเริ่มออกเสียงที่ยาวขึ้นได้นะคะ เช่นคำว่ามัมมัม แม่นะจ๊ะจ๋า อันเนี้ยเขาจะเริ่มพูดได้ในอาจจะเป็นพยางค์เดียวแต่เสียงจะลากยาวมากขึ้น ตา ปลา นะคะ คำเหล่านี้เขาจะเริ่มพูดได้ชัดเจนนะคะ เมื่อลูกอายุประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนนั่นเอง คราวนี้ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ลูกจะพูดได้เป็นคำ แล้วก็ที่มีความหมาย ก็คือลูกจะเริ่มพูดนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เดือน เช่น ข้าว น้ำ นะคะ ตุ๊กตานะคำนี้เขาจะเริ่มพูดได้แล้วเมื่อประมาณหนึ่งปีสื่อสารกับเราได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดคุยกับเขาบ่อยๆให้เขาจำนะคะอันนี้ว่าเรียกน้ำอันนี้เรียกข้าวอันนี้นี่เรียกหนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะประมาณหนึ่งปีเขาจะสื่อสารกับเราได้ แต่หากของลูกของคุณแม่นะคะอายุสองปีแล้วยังไม่พูดสักคำเลยไม่ว่าจะเสียงสั้นหรือว่าเสียงยาวนะคะหรือพูดได้น้อยมากๆไม่ยอมพูดเลยพูดได้น้อยนะให้คุณพ่อคุณแม่สงสัย พัฒนาการลูกด้านภาษาล่าช้าหรือเปล่ายังไม่ได้สรุปนะคะว่าลูกของเรามีพัฒนาการด้านภาษาที่ช้าหรือว่าพูดช้าแต่ให้เราสงสัยไว้ก่อนโดยการเราฝึกพูดคุยกับลูกบ่อยๆเล่นกับเขาบ่อยๆนะคะชี้ชวนคุยนะคะไปในที่ต่างๆคุยกับลูกบ่อยๆแล้วก็ที่สำคัญนะคะคุณพ่อแม่อย่าให้ลูกอยู่หน้าจอไม่ว่าจะเป็นจอโทรทัศน์จอโทรศัพท์หรือจออะไรก็แล้วแต่ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ เป็นสิ่งที่ทำมีผลทำให้พัฒนาการของลูกล่าช้าได้ นะคะเพราะฉะนั้นสองปีแล้วยังสื่อสารกับเราไม่ได้เลยยังไม่พูดเป็นคำเลยนะคะควรพาลูกของเราปรึกษาคุณหมอนะคะว่าลูกของเราสงสัยพัฒนาการล่าช้าไหมจะต้องทำอย่างไรนะคะคุณหมอจะมีวิธีแนะนำหรือว่าแนวทางอย่างไรเพื่อที่กระตุ้นให้ลูกของเราพูดได้ปกติเหมือนเด็กทั่วๆไปนะคะแต่ว่าเด็กบางคนก็อาจจะพูดเร็วนะคะไปบ้างเด็กบางคนก็จะพูดช้าไปบ้างนะคะก็ไม่ได้บอกว่าผิดปกติทั้งหมดเด็กแต่ละคนอย่าเปรียบเทียบกัน พัฒนาการของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน เด็กบางคนพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อเร็ว นะคะไปเร็ววิ่งเร็วแต่อาจจะพูดช้าบ้างเด็กบางคนพูดเร็วนะพูดเป็นต่อยหอยเลยพูดบ่อย แต่พัฒนาการด้านร่างกายนะคะอาจจะเดินช้ากว่าปกติแต่ไม่ได้บอกว่าพัฒนาการล่าช้าผิดปกตินะคะคุณแม่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปขอให้เรากระตุ้นพยายามนะคะสอนพูดคุยกับลูกบ่อยๆนะคะสิ่งที่จะทำให้เขาพูดคุยได้บ่อยก็คือตัวคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ นะคะหวังว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านไม่กังวลเกินไปในเรื่องของการพูดของลูกแล้วก็สำคัญอย่าลืมกระตุ้นพัฒนาการด้านภาษาบ่อยๆนะคะ นี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ